ครับสวัสดีครับมาดูการให้น้ำทุเรียน ครับ นี่มาเปิดน้ำนะครับ ครับ ทำการเกษตรครับทำด้วยใจรักนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย อัปเดตครับนี่ครับ สวนผสมผสานนะครับมีทั้งกล้วยทั้งทุเรียนนะครับไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ย ระบบให้น้ำครับ รอดทุกต้นนะครับไม่รู้ว่าจะโตไหม นะครับ ต้นนี้ก็ สูงมากนะครับ สูงแบบ สูงกว่าผมอีก กล้วยเล็บมือนางนะครับ น่าจะได้กิน ไปเรื่อยแล้วครับ นี่ มังคุด ต้นนี้เพิ่งลงปลูกนะครับ ว่าจะทำให้แน่นอนนะครับ เริ่มเขียวแล้ว ดูครับ เริ่มแตกยอดแล้วครับ เริ่มทำถูกทางแล้วครับ นี่จากต้นที่ตายแล้วฟื้นแล้ว ดูเอาครับ นี่ก็ ต้นขี้เหร่ครับเอามาลงเล่นๆนะครับ เดินดูกันนะครับ ไม่มีอะไรมากครับทำด้วยใจรักครับ ดูครับต้นนี้ครับ แตกยอดเขียวเลยครับ ต้นนี้เพิ่งลงได้ ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ยอดเริ่มเดินแล้ว ปลูกให้ถูกวิธีแล้วก็น่าจะรอดแล้วครับ นี่ดูต้นนี้จากที่เคยจะตายนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ มาดูต้นยังไม่ถึงปีนะครับ ความก้าวหน้าของเขานะครับ ดูนะครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ไม่ถึงปีนะครับประมาณ7 เดือนนะครับ นี่ ดูครับโคน ให้น้ำวันเว้นวันนะครับ นี่ พวงมณีนะครับ พวงมณีอะไรวะ อันนี้หมูนะครับ อันนี้เพิ่งลงปลูกได้ประมาณ1 เดือนนะครับ นี่ ปูดินนะครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ มาดูครับแต่งกิ่งแล้วนะครับ ดู สูงประมาณไหนมาดูกันครับ ครับนี่ ดูเลยนะครับ สูงกว่าผมอีก